วันนี้ วันที่ ยี่สิบสี่ มีนา สองห้าหกหก เรากลับมาที่วัดเมี่ยวคงซื่อ มาดูห้องนอนที่เราเคยอยู่นับสิบปี หลังคงหลังคา พังทลายเอาเหล็กค้ำแล้ว ที่เราเคยทำงานเขียนหนังสือ ศึกษาเรียนรู้พุทธมหายานในไต้หวัน ไทเป มู่จ้า เมาคง มีพระไทยอยู่ด้วยหลายรูป ปัจจุบันนี้กลายเป็นประวัติศาสตร์ กลายเป็นอดีต ซึ่งตอนนี้แม้แต่เดินเข้ามาก็ต้องระมัดระวังว่าหลังคาพร้อมที่จะถล่มลงมาได้ทุกเมื่อ ทุกอย่างเป็นไปตามกาลเวลา ตอนนี้ถ้าฝนตกดีว่าเขาเอาหลังคามาบังไว้อีกชั้นหนึ่ง ที่นี่เป็นที่ที่เรานอนอากาศชื้น กลับมาหรือคุ้นค้น สิ่งที่จะไปทำเป็นขยะไม่ให้มันกอง เละละ เคลียร์ของ แล้วก็ทบทวนอดีต ว่าเราได้ใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่ามีประโยชน์ กับช่วงเวลาที่ผ่านไปหรือไม่ อีกส่วนหนึ่งของวัดเมี่ยวคงซื่อคือด้านนอกที่ เราอยู่มาสิบกว่าปี วันนี้ก็ขอบันทึกไว้เป็นที่ระลึก เราเคยอยู่ตรงนี้ทำงานตรงนี้อย่างน้อยสิบปี กินข้าว ทำงานต้อนรับแขก เดินทางบัดนี้ไม่มีคนอยู่แล้วก็ผุพังไปตามกาลเวลา นี่ ห่วงเลยว่าหลังคากำลังจะทรุดลงมาแล้วเนี่ย เห็นเริ่มทรุดไปไกลแล้วเนี่ย เดี๋ยวถล่มลงมาแล้วเสร็จเลย อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ยังเหลือไว้เป็นความทรงจำว่าเราเคยได้มาอยู่ที่นี่จริง สิบปีขึ้นไปนะ แล้วยังอยู่ข้างบนอีก ยังไต่ไปทางด้านหลังอีก ไปดูด้านหลังนี้ซึ่ง เป็นเขตอยู่บนเขาทั้งหมด ตอนนี้ ไม่มีคนอยู่มันก็เลยชื้นแฉะ ชื้นแฉะมาก แต่ครั้งหนึ่งมีคนไทยเคยมาอยู่ที่นี่ บนเขา มู่จ้าเมาคงเนี่ย ดูศาลาเก่าๆเนี่ย เคยเป็นที่นอนของพระ นะ แล้วเส้นทางเนี้ย โอ้โห ท่านเลาะขึ้นไป นี่คือห้องส้วมรวม นะ ประมาณสัก ยี่สิบปีที่แล้วเนี่ยนะ เราเคยมาใช้ชีวิตอยู่บนนี้ ดูไปแล้วก็ไม่น่าเชื่อเป็นป่านะ แต่มันดูร่องรอยมันมีทางเดินอยู่เนี่ย มีทางเดินเลาะขึ้นไป แต่แต่ตอนนั้นที่มาอยู่ก็คือมาอยู่แบบ ไม่ได้ขออนุญาตถูกต้อง ตำรวจเขาก็มาบอกต้องมารื้อกุฏิที่อยู่ไม่งั้นถ้ามารื้อเองเขาจะปรับ แล้วก็โดนพายุพัด โอ้คนไทยไม่เคยมาอยู่ไต้หวันไม่รู้ว่าพายุเข้ามาทีหนึ่งสามวัน กุฏิที่อยู่ข้างบนเป็นกุฏิชั่วคราว ไหลลงไปเลยไหลลงไปเลยนะไหลลงไปเลย คนไม่ไหลไปด้วยก็บุญแล้วนะ อันนี้ก็เป็นที่ที่เรามาประคับประคองใช้ชีวิตตัวเอง ทั้ง เอ่ออะไรอะทั้งรักษาสุขภาพฝึกดนตรีบำบัดก็อยู่ที่นี่นะ เอ่อเรียนภาษาจีนก็ที่นี่ในช่วงประมาณห้าปีแรกเนี่ยเราอยู่ที่นี่ห้าปีแรกก็คือปีพศสองพันห้าร้อย สี่สิบสามถึงสี่สิบแปดนะ เราอยู่ที่นี่อย่างน้อยห้าปี แล้วก็ค่อยๆ ไปที่นู่นบ้างพอรู้ภาษาจีนแล้วบางทีก็ไปต่างประเทศบ้างเอากลับมาอยู่ที่นี่อีก แล้วก็เริ่มจรจารีจาราจาราลาไปนู่นไปนี่ ไปยุโรปไปจีนเริ่มเริ่มเริ่ม ทะลักทะเลถลายแล้ว <laughs> นะอันนี้ก็เป็นภาพที่ ใช้ชีวิตอยู่ตรงนี้อยู่กับน้ำอยู่กับการกวาด ใบไม้ ทุกวันนะนี่เป็นเส้นทาง ภูเขาที่คนที่เขารู้ว่าโอ้โหเราอยู่บนยอดเขาได้เขา ทึ่งตะลึงว่า โอ้โหไปอยู่บนนั้นได้ไงอากาศก็ดีมากสิใช่อากาศดีแต่ว่าไม่มีน้ำอ่ะ ไม่มีน้ำแล้วก็ดูสิ่งแวดล้อมเนี่ยผุพังไปหมดละ ผุพังไปหมดละ แล้วก็ไม่ไม่มีคนอยู่เพราะว่าอย่างนิ่งซือก็ย้ายไปอยู่ยอดเขาอย่างมิงซันแล้ว นะผู้มีพระคุณเนี่ย ก็เลยไม่ไม่มีคนอยู่อาศัยทำให้มีความชื้นสูง นี่ก็เตรียมพังแล้วล่ะถ้าพายุเข้าลูกข้างหน้านี่ คลื่นแน่นะ อันนี้ก็อาจจะเป็นวินาทีสุดท้ายที่เรามันบันทึกความทรงจำของเราไว้ ที่ยอดเขามู่จ้าเมาคงในประเทศไต้หวันนะ เขายังอุตส่าห์เหลือไว้ให้เราว่าไอ้นี่ที่นี่จริงๆนะเนี่ย เออเมี่ยวคงซื่อจริงๆนะเนี่ยชื่อเมี่ยวคงซื่อนะเนี่ย ยังมีป้ายยืนยันว่าเราได้เคยมาอยู่ที่นี่จริง ไม่ใช่เป็นมายาภาพนะ อ่าไม่ใช่เป็นมายาภาพที่ตรงนี้โอ้เป็นที่ที่เรามากวาดถนน เห็นนิสัยของเราที่มีความสะอาด ทำความสะอาด แล้วบางช่วงอยู่คนเดียวเลยอยู่คนเดียว พูดตรงๆนะก็กลัวผีด้วยนะเนี่ย คือรู้ว่าไม่มีผีแต่มันยังกลัวจะทำไงได้อะนะ เนี่ยร่องเนี้ยโอ้โหเรามาทำความสะอาด ร่องเนี้ย เหนื่อยยากนี่ผุพังไปหมดละนะมองเข้าไปลึกๆเนี่ย จะเห็นเป็นร่องที่ต้องมาขุดรอกรับน้ำ ทางเดินนี้ก็เป็นทางเดินขึ้นไปนะ ที่ ที่บอกว่ามายืนร้องไห้บน ภูเขามู่จ้าเมาคง ช่วงที่ออกจากอโศกใหม่ๆแล้วป่วยเนี่ยไม่ใช่ร้องไห้ก็คือสะอื้นให้ว่า เอ๊ะเราไม่สบายเนี่ยรักษาไม่หายแล้ว อุดมการณ์เราที่จะมาบวชเพื่อ เป็นหนึ่งในเก้าพระอรหันต์ของสันติอโศกเนี่ย มันทำไม่ได้ก็รู้สึกสะท้อนใจนะ แล้วนี่วัดตรงข้ามแต่เดิมก็มีพระไทยอยู่เดี๋ยวนี้น่าจะเป็นของ ลัทธิเต๋าไปละนะเขาเปลี่ยน ผู้บริหารผู้ ปกครองละ แต่ถนนหนทางดีมากนะ เรายืนเดินอยู่ตรงนี้หลายปี นะสิบปี อืมสิบปี นะโดยประมาณนะจำไม่ค่อยได้ละเห็นใจด้วยอายุมากละอายุหกสิบเจ็ด หกสิบแปดละ แต่วันนี้โดยความอนุเคราะห์ของท่านมหาชุติโรจน์ ท่านขึ้นมาเป็นเพื่อน ขึ้นมาคนเดียวก็ไม่กล้าขึ้นมัน <laughs> เออมันจะเหงาเหงามันจะวิววิวยังไงไม่รู้ แต่วันนี้นะ ดูดูตัวจริงเสียงจริงท่านก่อนท่านยังหล่ออยู่เลยเนี่ย อายุใกล้ร้อยแล้วยังหล่ออยู่เลยเนี่ย <laughs> เออนะ เป็นเพื่อนตายในยามที่เรายากลำบากนะครับ ช่วยประคับประคองให้ชีวิตผม ฟื้นคืนขึ้นมาได้ สวัสดีนะครับวันนี้มีความสุขที่ได้มาระลึกย้อนหลังไป ยี่สิบกว่าปี ที่อยู่ไต้หวันแล้วก็ได้เรียนรู้ ทั้ง ชาวพุทธวัฒนธรรมจารีตประเพณี ย้อนระลึกไปถึงจิตวิญญาณของคนจีน แล้วทำให้เรามีกำลังใจที่จะย้อนกลับไปอยู่เมืองไทย แล้วก็ฝึกฝืนตัวเองต่อไป เรายังมีอีกชาติหน้าและอีกหลายๆชาติ สะสมบารมีไปนะครับ สวัสดีครับนี่เป็นพื้นที่ด้านหลัง เก็บความทรงจำไว้หน่อยเป็นพื้นที่ที่มีพระพุทธรูป อืม ฝ่าหลุนฉางจวน จวนฉางฝ่าหลุนมีเจดีย์มีที่พัก มันเป็นห้องน้ำ เป็นที่ที่เวลาเรามาอยู่คนเดียว อยู่นานอยู่หลายเดือนอยู่เป็นปีเนี่ยกลางคืนออกมาก็จะกลัวกลัวมืดมืด นี่เป็นที่ที่เราคุ้นเคยมากเลยนะ เป็นที่ที่เราซักเสื้อผ้า ใช้ชีวิตเรียบง่าย นะซึ่งตอนนั้นเนี่ยก็ไม่มีทางเลือกอะไรเยอะ นะมีที่พักให้ในไต้หวันก็เป็นบุญละไม่ได้มาอยู่สบายนะ อยู่ลำบาก อยู่ลำบากแล้วแล้วก็ฝึกฝนเรียนรู้จนในที่สุดเราไป วิเคราะห์วิจัยเรื่องฉือจี้เราก็เลยได้ไปทำงานที่เป็นประโยชน์ต่อสังคมเรื่องจิตอาสา แต่ ดูวิถีชีวิตที่เราอยู่ก็อย่างเงี้ยอยู่เรียบง่าย นะตึกก็ ขึ้นราหมดแล้วนะเป็นราเป็น แล้วไม่มีคนอยู่ละนะ ในวันนั้นก็ยังมีพระอยู่กันสองสามรูป แต่วันนี้ไม่มีละแค่เป็น วัดร้าง เมี่ยวคงซื่อที่เรา เคยมาอาศัยอยู่ตั้งหลายปี วันนี้ เหมือนกับเป็นเพียงมายาภาพที่ฝึกฝนให้เราได้ ใช้ชีวิต และทุกสิ่งทุกอย่างก็ผ่านไป สิ่งที่เราเหลืออยู่คืออุปนิสัย ที่เมื่อเราย้อนกลับไปเราก็จะภูมิใจว่า เรากล้านะเรากล้าที่จะมาอยู่คนเดียวเรากล้าที่จะมาฝึกฝนตนเอง ในดินแดนที่เราไม่เคยอยู่ แล้วก็ผ่านชีวิตนั้นมาได้แม้ว่าวัยขนาดนี้เราจะใกล้เจ็ดสิบแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างผ่านไป ธรรมชาติโรยราตึก ประตูนี้ใกล้พังแล้วมันจะล้มทับเราหรือเปล่า นะตรงนั้นพังแล้ว แต่เราก็มา ทบทวน ครับขอบคุณที่ยังมีสิ่งดีๆให้เราทบทวนขอบคุณเพื่อนขอบคุณสิ่งแวดล้อม